แล้วความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ชอบคนจนเจอก็จะเจอความเนินนานละคอยต้องสอบให้ได้ คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ โอ้ โอ้ละนอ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  อายบอกหากันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอายของบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเพื่อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าหากัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา จริง ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองหนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน
โล เอาไม่ท่องซีอยู่ โลเออโอเค เอาตัวไม่ออกแบบมันอีกก่อนได้ไหมเดี๋ยวโอเคได้สิไปเฮ็ด
ไฟขยะไอโฟนมันอยู่หม้อง มีบ่ไฟขยะไอโฟนมันไปค้างอยู่ไสบ่เอ้ยลบแล้วลบเลย ค้างอยู่บ่ ไปค้างอยู่บ่
<laughs>